ตอนที่51แล้ว เสียงของข้าวโอ๊ตก็ดังขึ้น เมื่อลิ้นร้อนเกี่ยวพันลิ้นเล็ก ไม่หยุดหย่อน ทั้งดุนทั้งดัน และขบเม้มจนร่างบางสะท้านไปทั่วร่าง พีมก็เลื่อนมือมาใต้ มาข้างล่างเพื่อปลดกางเกงของร่างบาง โอ๊ตลุกขึ้นยืนก่อน พีมก็บอกเสียงพร่า ข้าวโอ๊ตก็ยอมลุกขึ้นยืนแต่โดยดี พีมก็จัดการถอดกางเกงของข้าวโอ๊ตออกอย่างรวดเร็ว ถึงแม้ว่าความต้องการมันจะมีมากแต่ข้าวโอ๊ตก็ยังรู้สึกเขินอายอยู่ดี พีมไม่ไหว ก็บอกได้นะข้าวโอ๊ต พีมก็เริ่มจะทนไม่ไหว รีบอุ้มร่างบางตรงไปที่เตียงทั้งๆที่ตัวยังเปียกอยู่ด้วยกันทั้งคู่ แต่ร่างบางก็ดีหน่อยตรงที่ไม่มีเสื้อผ้าพันกายแล้ว เมื่อวางร่างบางลงบนเตียงกว้างได้แล้ว พีมก็จัดการถอดเสื้อของตัวเองออก โดยที่ข้าวโอ๊ตยังคงนอนดิ้นแดวแดวด้วยความที่แบบต้องการมากพีมเร็วหน่อย ร่างบางก็ทนไม่ไหวถึงขั้นที่แบบเรียกร้องหาพีมอะเพราะว่าอยากจะระบายความอึดอัดออกมาเต็มทีทำให้พีมรีบถอดเสื้อผ้าออกอย่างรวดเร็วกองไว้ที่พื้นห้องนั่นแหละ ร่างสูงก็กระโจนขึ้นบนเตียงทันที ร่างบางก็อ้อนวอนออกมาเพราะว่ายามันออกฤทธิ์เต็มที่ พีมก็เห็นท่าว่าร่างบางคงจะทนไม่ไหวแล้ว
กูบอกไม่ถูกอ่ะ บางทีกูก็กลัว บางทีกูก็อยากให้มึงช่วยอ่ะ ทำไงดี ร่างบางก็บอกในสิ่งที่อยู่ในใจตัวเองออกมา พีมก็ยิ้มหื่น ก่อนจะจูบซับลงบนแผ่นหลังเนียนของข้าวโอ๊ตเพื่อผ่อนคลายอารมณ์ให้ร่างบาง แล้วค่อยๆ แล้วนั่นแหละค่ะก็เรียบร้อยโรงเรียนพรีมไปเรียบร้อยสำหรับข้าวโอ๊ตนะฮะ แอก็ต้องขอข้ามฉากไปนะคะ ใครอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมันจะสนุกสนานกับฉากนี้สักแค่ไหนต้องไปอ่านเองนะจ๊ะ แล้วก็มีคนถามด้วยว่าชื่อเรื่องชื่ออะไรนะคะทุกคน เดี๋ยวตอนท้าย ไม่ใช่ตอนท้ายสิบอกเลยแล้วกัน มันชื่อว่าแรงปะทะร้ายนะคะ ทุกคนไปหาอ่านได้อ่านฟรีค่ะ ที่ทันวลัยนะคะ ฤทธิ์ยาก็ยังไม่หมดนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังไงก็ตามก็คือแบบ พรีมก็ทำการสูบเลือดสูบเนื้อ เข้าโอ๊ตแบบ กระหน่ำใจเลยค่ะ ไปหาอ่านต่อกันเองนะจ๊ะ บอกชื่อเรื่องแล้วนะ แรงปะทะร้าย โอ มึงว่าไอ้โอ๊ตมันจะเป็นอะไรมากไหมอ่ะ ขนมปังก็ถามขึ้นหลังจากที่อาบน้ำเตรียมตัวจะเข้านอน ไม่เป็นไรหรอก ตอนที่มึงโดนยามึงเป็นอะไรไหมล่ะ โอก็ถามยิ้มยิ้ม เป็น ร่างเล็กก็ตอบ โอก็ขมวดคิ้วนิดๆ เป็นอะไรวะ ร่างสูงก็ถามกลับ เป็นเมียมึงไง ถามได้นะ ถ้ามึงไม่ใช้ยากับกู กูคงยอมมึงหรอก ร่างเล็กก็พูดแขวะออกมา ทำให้โอยิ้มขำ นั่นสินะ งั้นก็มาทำหน้าที่เมียซะดีๆไอ้ตัวเล็ก โอก็พูดบอกออกมายิ้มยิ้ม คืนนี้งดก่อนไม่ได้หรอโอ กูเป็นห่วงไอ้โอ๊ตมัน ร่างเล็กก็พูดอ้าง เกี่ยวอะไรกันนะ ตอนนี้ไอ้โอ๊ตมันก็กำลังทำหน้าที่เมียให้ไอ้พีมเหมือนกัน มึงไม่ต้องไปห่วงมันหรอก ก็มึงเองไม่ใช่หรอที่เสนอหน้าที่ ไอ้พีมให้ไปจัดการโดยการซื้อของทุกอย่างให้น่ะ โอก็พูดบอก มันก็ใช่ ก็กูกลัวเพื่อนกูเจ็บแบบกูนี่ ร่างเล็กก็บอกออกมา เสียงอ้อม
เอา
อย่าคิดมากเลย ขึ้นมานอนได้แล้วเร็ว ร่างสูงก็พูดบอก ร่างเล็กก็ขยับขึ้นไปบนเตียงกว้าง ก่อนจะล้มตัวลงนอนข้างๆโอ ร่างสูงก็ดึงร่างเล็กมากอดเอาไว้ ขนมปังก็นอนซุกร่างสูงเช่นกัน โอ ขนมปังก็เรียกคนรัก หืม โอก็ขานรับในลำคอ เราสองคนจะคบกันได้นานแค่ไหน ขนมปังก็ถามขึ้นเสียงแผ่ว โอก็ขมวดคิ้วเข้าหากันนิดๆ ทำไมถามเรื่องนี้อีกแล้วล่ะปัง โอก็ถามกลับ ก็กูอยากรู้ว่าครอบครัวของเราสองคนจะยอมรับเรื่องนี้ได้หรือเปล่า ขนมปัง ก็ถามอีก เลิกพูดเรื่องนี้เถอะ ถ้าไม่มีใครรับได้กูจะพามึงหนี โอก็พูดบอกออกมา ตลกตายละมึง ขนมปังก็ว่ากลับ เอาน่าเลิกพูดเรื่องเครียดแล้วมาทำอย่างอื่นกันดีกว่านะ โอก็พูดบอกพร้อมกับมองขนมปังด้วยสายตาอื่นๆ ไม่เอานะโอ ร่างเล็กก็ร้องลั่นเมื่อร่างสูงพลิกตัวเอง ขึ้นมาค้ำร่างเล็กเอาไว้ และเวลาผ่านไปไม่นาน แน่นอนจ้ะ เรียบร้อยโรงเรียนโออีกเช่นกัน แสงแดดที่ผ่านเข้ามาทำให้ข้าวโอ๊ตลืมตาขึ้นทีละนิดเพื่อให้ดวงตาได้ปรับแสง ก่อนจะลืมตามองเพดาน ทำไมมันมึนหัวแบบนี้นะ ร่างบางก็พูดขึ้นเบาๆ แต่พอจะขยับตัวก็ต้องชะงัก อะโอ๊ย ร่างบางก็ร้องลั่นเมื่อรู้สึกเจ็บ โอ๊ตเป็นไงบ้าง ภีมก็สะดุ้งขึ้นมานั่งทันที ข้าวโอ๊ตก็มองร่างสูงตรงหน้าที่ไม่ได้ใส่เสื้อ ก่อนที่ภาพทุกอย่างจะประมวลเข้ามาเหมือนฟิวภาพยนตร์ ข้าวโอ๊ต ร่างบางก็รีบเอาผ้าห่มมาคลุมหัวตัวเองทันที แม้ว่าจะเจ็บอยู่ก็ตาม โอ๊ตเป็นอะไรโกรธฉันเหรอโอ๊ต ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ ภีมก็พูดขอโทษร่างบางเป็นการใหญ่ กูไม่ได้โกรธ ร่างบางก็พูดออกมาใต้ผ้าห่ม ไม่โกรธก็เปิดผ้าคลุมมาคุยกันก่อนสิ ภีมก็บอกออกมาอีก ก็กูอายนี่ เมื่อคืนทำไมกูเรียกร้องขนาดนั้นวะ ร่างบางก็บอกออกมาอีก ทำให้ภีมคลี่ยิ้มออกมา จำได้ด้วยเหรอว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นบ้าง ภีมก็แกล้งถามเมื่อรู้ว่าร่างบางกำลังอาย ถ้าจำไม่ได้ กูจะมาอายแบบนี้หรือไงเล่า ร่างบางก็โวยวายขึ้นมาก่อนที่ทั้งห้องจะเงียบ ข้าวโอ๊ตก็ค่อยๆเปิดผ้าห่มออกมาอย่างสงสัย พบว่าภีมกำลังนั่งมองตัวเองแล้วยิ้มอยู่ ยิ้มบ้าอะไร ร่างบางก็แว่บอกออกมาทั้งๆที่ใบหน้าก็ยังแดงก่ำ ตอนนี้เราเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วนะโอ๊ต ภีมก็พูดขึ้น และรู้แล้วน่ะ ร่างบางก็ตอบกลับ นายไม่เสียใจใช่ไหมที่ต้องมาเป็นเมียฉัน ร่างสูงก็ถามขึ้นมาอีก ก่อนที่จะถามนะใช้สมองหรือเปล่าฮะ ถ้ากูเสียใจแล้วกูจะยอมให้มึงทำกับกูแบบนี้ทำไม จริงอยู่ว่ากูโดนยาแต่ใช่ว่ากูจะไม่มีสติไม่รู้เรื่องนะ ร่างบางก็โวยใส่ภีม ก็ฉันกลัวนี่ กลัวว่าพอตื่นมา นายจะจำไม่ได้ กลัวว่านายจะเกลียดฉันหาว่าฉันฉวยโอกาสกับนาย ภีมก็บอกออกมาเสียงอ่อยๆ ทำไมจะจำไม่ได้ ร่างบางก็บอกออกมาเสียงแผ่วด้วยความอาย ภีมก็ยิ้มนิดๆก่อนจะก้มลงไปจูบซับที่หน้าผากของข้าวโอ๊ตเบาๆ จริงสินายกินยาก่อนนะจะได้ไม่อักเสบมาก ภีมก็พูดบอกออกมาอย่างนึกได้ ก่อนจะเอายาที่ขนมปังซื้อให้ ส่งให้ข้าวโอ๊ต ร่างบางก็รับมากินและดื่มน้ำตาม กูเหนียวตัวอยากอาบน้ำแต่กูลุกไม่ไหว ข้าวโอ๊ตก็พูดบอกออกมาเสียงอ่อยๆ งั้นเดี๋ยวฉันพาไปอาบนะ พีมก็บอกกลับ ไม่เอา ร่างบางก็ตอบกลับทันควัน ทำไมล่ะ ก็นายลุกไม่ไหว ฉันก็จะพาไปนี่ไง ร่างสูงก็บอกอีก ใบหน้าหวานยังคงขึ้นสีละเลือ ก็ ร่างบางก็พูดไม่ออก พีมก็ยิ้มกริ่ม ไม่ต้องอายแล้ว เห็นกันแทบทุกซอกทุกมุม นอนนิ่งๆ เดี๋ยวฉันพาเข้าไปล้างตัว พูดจบร่างสูงก็ช้อนร่างของร่างเล็กขึ้นทันที โอ๊ยเบาๆหน่อยสิกูเจ็บนะ ข้าวโอ๊ตก็โวยขึ้นมาทันที ครับครับ จะพยายามทำให้เบาที่สุดนะครับ พีมก็พูดบอกยิ้มยิ้ม วันนี้เป็นวันหนึ่งที่พีมรู้สึกมีความสุขมากๆ ตูดตูดตูด เสียงโทรศัพท์ของขนมปังก็ดังขึ้นขัดจังหวะการนอนของคนทั้งคู่ ร่างเล็กพยายามควานหา เมื่อเจอก็หยิบขึ้นมาดูในขณะที่โอก็นอนกอดตัวเองอยู่ พี่ภพ ขนมปังขมวดคิ้วเข้าหากันก่อนจะหันไปมองคนที่กอดตัวเองอยู่ โอก็ยังคงหลับสนิท สวัสดีครับ ขนมปังก็พูดเสียงเบาๆเพราะกลัวว่าโอจะได้ยิน ครั้นจะลุกออกไปคุยนอกระเบียง ก็กลัวว่าโอจะรู้สึกตัว ปังเมื่อวานเราบอกพี่ว่าเราอยู่ที่ไหนนะ เสียงร้อนรนของภพก็ดังขึ้นทำให้ขนมปังงุนงง อยู่หัวหินครับ ปังก็ตอบกลับ หัวหินจริงๆด้วย แล้วโอ ทำไมมันไม่เปิดเครื่อง พี่โทรหามันตั้งแต่เช้ามืดแล้วนะ เพิ่งนึกได้ว่ามีเบอร์ของเราอยู่ ภพก็ถามขึ้นทันที ใครโทรมา เสียงแข็งของคนที่นอนกอดก็ดังขึ้น ขนมปังก็ไม่กล้าบอกนะคะ เอามันนี่ โอก็คว้าเอาโทรศัพท์ออกไปจากมือขนมปังก่อนจะดูรายชื่อ เครื่องนี้มีเบอร์พี่ภพได้ไงฮะ ร่างสูงก็ถามออกมา มึงอย่าเพิ่งว่ากูได้ไหมพี่เขาบอกว่าเขาโทรหามึงไม่ติด มึงคุยกับเขาก่อนสิ ขนมปังก็ว่าบอกออกมา โอก็มองร่างเล็กอย่างคาดโทษก่อนจะพูดสาย โทรมาหาเมียคนอื่นแต่เช้าหมายความว่ายังไงพี่ภพ โอก็ถามพี่ชายตัวเองเสียงแข็ง แกอย่าเพิ่งมาหึงหวงตอนนี้ได้ไหมโอ ตอนนี้ฉันกำลังขับรถไปหัวหิน ภพก็พูดบอก โอก็ขมวดคิ้วเข้าหากัน พี่จะมาทำไม ร่างสูงก็ถามกลับไปอีก ไอ้โอ แกฟังฉันให้ดีนะ ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตอนนี้ม้าของแกเขากำลังไปหาแกที่หัวหิน เขาโทรมาถามฉันเรื่องที่แกไปคบกับผู้ชายด้วยกัน ฉันไม่แน่ใจว่าตอนนี้ม้าของแกถึงที่นั่นหรือยัง ภพก็พูดบอก โอก็นิ่งอึ้ง เดี๋ยวนะพี่ภพ แล้วม้าจะรู้ได้ไงแล้วม้าจะมาทำไม ม้ากลับมาจากเมืองนอกแล้วเหรอ โอก็ถามกลับเป็นชุด ฉันไม่รู้เว้ย พอม้าแกบอกฉันว่าจะไปตามแกที่หัวหิน ฉันก็เลยโทรมาเช็ค พวกแกว่าอยู่ที่หัวหินหรือเปล่า โอ ฉันว่าแกพาขนมปังออกจากโรงแรมก่อนจะดีกว่าวะ ฉันไม่รู้ว่าม้าแกคิดอะไรอยู่ ภพก็พูดบอกออกมา ผมไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายจิตใจปังมันเด็ดขาดพี่ภพ ต่อให้เป็นม้าก็ตามเถอะ โอก็พูดบอกกลับไป ขนมปังก็มองร่างสูงหน้าเครียดเมื่อได้ยินชื่อของตัวเองและแม่ของร่างสูง ฉันกำลังรีบไป แกก็คุยกับม้าแกดีๆแล้วกัน ภพก็บอกก่อนจะวางสายไป โอ มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ขนมปังก็ถามทันทีเมื่อเห็นว่าโอวางสายแล้ว ม้าของกูเขากำลังมาที่นี่ โอก็พูดบอกออกมาตรงๆ ขนมปังก็หน้าเสีย แล้วเขาจะมาทำไม มึงอย่าบอกนะว่าเขารู้เรื่องมึงกับกู ขนมปังก็ถามอีก โอจึงพยักหน้า กูกำลังสงสัยว่าม้ากูรู้ได้ยังไงแล้วม้ารู้ได้ไงว่าพวกเราอยู่ที่นี่ โอก็พูดขึ้นก่อนจะชะงัก เจน ร่างสูงก็พูดชื่อหญิงสาวคนที่น่าสงสัยที่สุด ปังมึงรอกูอยู่ที่นี่ห้ามไปไหนนะ กูจะไปถามเจนเรื่องนี้ กูคิดว่าเจนน่าจะเป็นคนโทรไปบอกม้ากูแน่ๆ โอก็พูดบอกอย่างรีบร้อนก่อนจะลุกไปสวมเสื้อผ้า กูไปด้วยโอ กูไม่อยากอยู่คนเดียว ขนมปังก็รู้สึกหวั่นใจแปลกๆ รออยู่ที่นี่แหละปัง เดี๋ยวกูกลับมา โอก็พูดบอกก่อนจะเดินออกจากห้องไป ขนมปังก็ทรุดตัวลงนั่งที่ขอบเตียง รู้สึกมึนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตกลงว่าแม่ของโอรู้เรื่องของขนมปังกับโอแล้วเหรอ แล้วแม่ของโอทำไมต้องมาถึงหัวหิน แล้วแม่ของโอนิสัยยังไง ใจดีหรือเปล่า และที่สำคัญเขาจะยอมรับเรื่องของขนมปังกับโอได้ไหม ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วเกินไป โดยที่ขนมปังก็ยังไม่เคยได้เจอพ่อแม่ของคนรักเลยแม้แต่ครั้งเดียว ออด โอก็กดออดหน้าห้องพักของเจนและหมวยอย่างเร่งรีบ ก่อนที่หมวยจะเดินงัวเงียมาเปิด มีอะไรเหรอโอ หมวยก็ถามขึ้นโอก็เดินแทรกหมวยเข้าไปในห้องแล้วมองหาเจน เจนล่ะหมวย โอก็ถามขึ้น ไม่รู้สิเห็นออกจากห้องไปตั้งแต่7 โมงเช้าแล้ว ไปเดินเล่นหรือเปล่า หมวยก็พูดบอก หมวยฉันถามเธอตรงๆเลยนะ เจนเป็นคนโทรไปหาม้าฉันใช่ไหม โอก็ถามขึ้นทำเอาหมวยตาสว่าง เออ นายพูดเรื่องอะไรนะโอ หมวยก็พูดเสียงอึกอักอึกอัก หมวย ฉันรู้นะว่าเธอหวังดีกับเจน แต่ถ้าเธอสนับสนุนให้เจนทำแบบนี้มันไม่ได้เรียกว่าความหวังดีหรอกนะ รู้ไหม โอก็พูดบอกออกมา หมวยก็หน้าเสียไปนิด แล้วนายจะให้ฉันทำยังไง ฉันห้ามยายเจนมันแล้วนะ แต่เจนมันไม่ยอมฟังฉันเลย หมวยก็บอกออกมาในที่สุด แปลว่าเจนโทรไปฟ้องม้าฉันจริงๆใช่ไหม โอก็ถามขึ้นอีก หมวยจึงพยักหน้า แล้วเจนพูดอะไรกับม้าฉันบ้าง โอก็ถามอีก เจนมันก็บอกแหละว่านายคบกับผู้ชายด้วยกัน และดูเหมือนจะหลงมากถึงขั้นพาไปอยู่ที่คอนโดและพามาเปิดตัวกับเพื่อนๆ เจนมันพูดเยอะนะ นายไปถามมันเองเถอะ แต่ขอร้อง ถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรงยกโทษให้เจนมันเถอะนะ หมวยก็พูดเพราะไม่อยากจะให้เพื่อนผิดใจกัน ออด เสียงออดหน้าห้องพักของขนมปังก็ดังขึ้น โอ ไม่ได้เอาคีย์การ์ดไปหรอวะ ขนมปังก็พึมพำ ก่อนจะรีบเดินไปเปิดประตูร่างเล็กก็ชะงักนิ่งเมื่อเห็นคนแปลกหน้ายืนอยู่ที่หน้าประตู เป็นหญิงวัยกลางคนในชุดหรูพร้อมกับผู้ชายแปลกหน้าอีกสองคน มาผิดห้องหรือเปล่าครับ ขนมปังก็ถามขึ้น ก่อนที่หญิงวัยกลางคนจะเดินแทรกตัวเข้ามาในห้อง ลูกชายตัวดีของฉันอยู่ไหน ขนมปังก็สะดุ้งกับเสียงของผู้หญิงคนนี้ หัวใจก็เต้นระรัวเมื่อพอจะเดาได้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร คุณหมายถึงโอเหรอครับ ขนมปังก็ถามขึ้น ใช่ ใช่ ตอบฉันมาสิ เฮ้ย เป็นกำลังใจให้ขนมปังด้วย ตอนหน้าตอนที่52